บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สุผู้สุคนกับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์กัน วันจันทร์ ที่ 17มื้อแลงนี่พี่น้อง ลาวพัฒนา เมื่อวันศุกร์มันออกกัน 47 46เนาะพี่น้อง อันนี้คือผลมื้อวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อวันศุกร์ที่ 14มันออกกัน 647ส่วนเลขล่างก็คือ 46เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือผลมื้อวันศุกร์พี่น้องเฮา ของพ่อสวัสดิ์นั่นเข้าตัวกลับ แล้วก็เป็นตัวเน้นอยู่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ของพ่อสวัสดิ์ เข้าตัวกลับ แล้วก็เป็นตัวเน้นพร้อม บาดนี้เลขบ่มานำกันก็อยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ เลขไม่มาด้วยกันก็อยู่ เห็นบ่เข้า6446นี่ เข้าตัวกลับพี่น้องเลขมันออก46เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้า เพราะว่าเลขพ่อเพิ่นบ่ได้ปักหลักเลยเห็นบ่ เลขพ่อเพิ่นบ่ได้ปักหลักก็ถือว่าเข้าเนาะพี่น้องเนาะเข้า6446เข้าตัวเน้นพร้อม พ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ 17 68ขอขันรายการนะพี่น้อง PFC สนใจ อยากเข้ากลุ่มเข้าฟรีไหมพี่น้อง เข้ากลุ่มเพชรพารวยนี่เข้าฟรีพี่น้องเห็นบ่ PFC สนใจนะมักแนวทางหวยหุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เข้าฟรี ลาวพ่อสวัสดิ์ เด่นบนล่าง <coughs> โอเค 6 8 9อันนี้คือเด่นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ คือเพิ่นบ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด่น เลขเด่นเพิ่นขีดเส้นใต้หมดกุตัว เด่นบนล่าง6 8 9นี่ ส่วนจับคู่ 6 3 6 9 6 1 8 7 8 3 8 9 9 7 9 1 9 3งวดนี้เก้าคู่เนาะพี่น้องทุกงวดที่8คู่งวดนี้เก้าคู่แต่เพิ่นก็มีตัวเน้นตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีตัวเน้น ที่นี่มาเบิ่งเลขบ่มานำกันบาดนี้ มีตัวเน้นอยู่เด้อพี่น้อง เอาเลขกันบ่มานำกันก่อน เลขไม่มาด้วยกัน 9 0 4 5 อันนี้คือเลขบ่มานำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมัก 90 40 50 กะเบาๆนะพี่น้อง อย่าบ่แน่เด้ 50 รัฐบาลไทยออก 5005 นี่ บ่แน่เด้ อาจสิมานำกันได้ ทีนี้มาเบิ่งตัวเน้นบาดนี้ เพิ่นเน้นให้ที่ 69 89 89 นี่ขยันขยัน 87 79 93 บ่แม่น 79 พี่น้อง 97 กับบนล่างคือเก่าล่ะพี่น้อง เก้าคู่เพิ่นเน้นให้ห้าคู่นะพี่น้องเด้อ เก้าคู่ เน้นให้ห้าคู่ คือบ่สั่งเขาเจ้ามาเป็นหมื่นโลด คันมันหายากปานนั้นก็ได้ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ เลขเด่นบนล่างนี่ 6 8 9 นี่ ส่วนจับคู่นี่ก็คือ 63 69 61 87 83 89 97 91 93 เพิ่นเน้น 69 87 แล้วก็ 89 97 แล้วก็ 93 เด้อพี่น้องเด้อ เน้นห้าคู่ห้าหาง เลขประมาณกันนี่ 90 45 เด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนี้ครับผม นี่ของพ่อสวัสดิ์ เพิ่นขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวเน้นตัวเด่นนี่ล่ะนะ ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อสวัสดิ์หลายๆ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านได้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม